ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
เราก็มาฟังเรื่องราวนี้ อานุภาพหลวงปู่ยุคต้นวิชาตอน30นี่เนาะ0 0 0 30ปริศนา ภาคที่หนึ่ง นี่ภาคหนึ่งนี่เนาะ กราบนมัสการพระเดชหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงค่ะ หลวงพ่อคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของหลวงตาอภิรูโปค่ะ ซึ่งเป็นพระที่บวชที่วัดปากน้ำในปีพุทธศักราช 2500 คือก่อนที่พระเดชคุณหลวงปู่สิ้น2 ปีนะจ๊ะ ท่านได้เล่าไว้ว่า ก่อนหน้านั้นท่านไม่เคยคิดจะบวชมาก่อนเลย อีกทั้งสาเหตุที่ยอมไปวัดปากน้ำครั้งแรกในชีวิต ก็เพราะความคิดถึง พระลูกชายที่บวชอยู่ที่นี่ นี่เนาะ ซึ่งพอไปถึงก็ต้องพบกับความประหลาดใจสุดๆคือ ตัวท่านได้ไปเห็นรูปถ่ายของพระเดชคุณหลวงปู่ เห็นรูปถ่ายนะจ๊ะ รูปใหญ่ทีเดียวเนาะ แล้วเกิดความสงสัยอย่างหนักว่า ทำไมรูปหลวงปู่ถึงเหมือนกับพระที่มาปรากฏให้ท่านเห็น ตอน ก่อนตาย ก่อนท่านตาย ท่านในที่นี้หมายถึง หลวงตานะ ใช่ ทำไมรูปหลวงปู่ที่นี่ถึงเหมือนกับพระที่มาปรากฏให้ท่านเห็นก่อนตาย เนื่องจากก่อนนั้นท่านเคยตายไปแล้ว นี่นะจ๊ะ ตายที่ตายจริงๆนะ แล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ จึงมาเห็นภาพหลวงปู่นี่ไง ถ้าไม่ฟื้นก็ ตายไม่เห็นไม่เห็นนี่เนาะ และเมื่อท่านเห็นดังนั้นก็ไม่รอช้า รีบไปเรียนถามพระที่เฝ้าอยู่ที่โรงเรียนปริยัติธรรมว่า คือภาพพระคุณหลวงปู่อยู่ที่โรงเรียนปริยัติธรรมนี่จ้ะ ครูใหญ่จำไม่ได้ว่าเป็นภาพยืนหรือว่า น่าจะยืน หรือครึ่งองค์อะไรเนี่ย แต่รูปใหญ่มากพอขึ้นบันไดก็จะเห็นเลย จำไม่ค่อยได้แล้ว รีบเรียนถามพระที่เฝ้าอยู่ที่โรงเรียนปริยัติธรรมว่า หลวงพี่ครับ พระองค์ที่อยู่ในรูปเนี่ย ท่านยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ นี่นะเพราะเพิ่งมาวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นครั้งแรก ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่ายังมีชีวิตอยู่โอ้นี่ <laughs> ยังมีชีวิตอยู่ จากนั้นพระที่โรงเรียนปริยัติก็ชี้ไปทาง โดยคุณหลวงปู่วัดปากน้ำและพูดว่า นั่นไงท่านนั่งรับแขกอยู่นั่นไง เข้าไปกราบท่านสิ นี่เนาะ <laughs> หลวงตาองค์นี้ เป็นผู้เล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังเอง นี่เนาะ เพราะครูไม่ใหญ่กำลังแสวงหาตอนนั้น รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง ของพระเดชคุณหลวงปู่เพราะว่ามาไม่ทัน ท่านสิ้น02ครูไม่ใหญ่ไป06เนี่ย ก็ไม่ทันนะ คือผ่านกุฏิท่าน ก็ไม่ได้รู้จักท่านหรอก แต่ว่ามีสิ่งดึงดูดที่ทำให้น่าจะไปรู้จักท่าน เพราะว่าโอ้กระถางธูปของท่านเนี่ย ปักธูปเต็มเลย กระถางใหญ่ๆเนาะ ธูปปักเต็ม แล้วก็ชั้นที่สองก็ธูปปัก ต่อไปอีก ต่อกันไป ต่อกันไปเนาะ เนี่ยมันเงี้ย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  แล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย แล้วก็เงี้ยเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยนะ เกือบถึงเพดาน อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เอ๊ะกุฏิอื่นไม่ยักษ์ มีแบบนี้ ไม่รู้จักท่านก็เลย เข้าไปคุยกับท่านนะ หลวงตา คุยอะไรต่ออะไรไม่อย่างเงี้ย จุดธูป จำไม่ได้ว่าท่านเล่าให้ฟังว่าไงเนอะ บอกเดี๋ยวมันไหม้กุฏินะหลวงตา <laughs> อย่างเงี้ย ท่านบอกไม่ไหม้หรอก แล้วท่านนั้นก็จะปรารภเรื่องนี้ให้ฟัง บอกว่าท่านไม่ได้มีความตั้งใจจะมาบวชเลยมาหาพระลูกชาย คิดถึงพระลูกชายเนอะ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยอย่างที่ว่านี่นะ พระ ที่โรงเรียนวิทยาก็ชี้ไปทางหลวงปู่วัดปากน้ำแล้วก็พูดว่าท่านนั่งรับแขกอยู่นั้นเข้าไปกราบท่านสิ ซึ่งพอเจ้าของเรื่อง ได้เจอกับหลวงปู่ครั้งแรกนะจ๊ะเข้าไปกราบพระเดชคุณหลวงปู่ ปี00เลยนะ2500หลวงปู่ท่านก็ พูดเลยคนก็เยอะนะ พูดโผล่ขึ้นมาเลยว่า ไอ้00นี่สำคัญ เดี๋ยวตกลงก่อนอย่าเพิ่ง อย่าเอาไปทำแบบนั้น เดี๋ยว อย่านะ อย่าเอาไปทำแบบนั้น นี่ นะ ไอ้00นี่สำคัญ ท่านก็ฟังท่านก็ไม่รู้เรื่องเลยเพราะเพิ่งมาครั้งแรก ศูนย์แรกสิ ได้อยู่บ้านใหญ่ นี่นะ ศูนย์ที่สองเนี่ย เกือบตาย ศูนย์ที่สาม จะได้บวช แล้วก็เอาฉายาไป ท่านก็เขียนเนี่ย อภิรูโป นี่เขียนนี้นะ เจอครั้งแรก อย่างนี้เลยว่าเอาไปเลยนี่ <laughs> นี่เนาะ คิดดูที่ถ้าหากเป็นเรา มาจะมาหาพระลูกชายประกาศหลวงปู่นั้น จะคุยท่านจะกลับได้ฉายาอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกอย่างไร นี่นะ นี่ มาเจอศูนย์ที่สามเนี่ย ก็แต่ก็รับ ไอ้ใบฉายามานะอย่างงงๆแล้วก็ รีบกราบเรียนท่านสวนกลับไปเนาะ หลวงพ่อครับ ผมไม่ได้มาบวชครับ ผมมาเนี่ยผมจะมาเยี่ยมพระลูกชาย แต่หลวงปู่ท่านก็ย้ำคำเดิมบอกโอ้เอาใจยาไป อภิรูโปนี่นะแปลว่าผู้มีรูปงามอันยิ่ง ถ้ามีเขารูปหล่อเนี่ยนะ แต่ตอนแรกของท่านความหล่อมันยุบลงไป <laughs> มันฟุบลงไปนะ ความหล่อเพราะอายุท่านเยอะแล้วอ่ะ มันก็จะเรียกหลวงตาอะไรไงอายุท่านเยอะเนอะ นี่นะ นี่แปลว่าผู้มีรูปงามยิ่งนะ แต่หลวงปู่ท่านพูดเองแล้วก็ท่านสรุปเองเสร็จสรรพหมดเลย จนเจ้าของเรื่องก็เกิดอาการงงเล็กน้อยถึงปานกลาง อย่างมากมาย ท่านก็ มานั่งลำพึงนะทบทวนดู เอ๊ะที่หลวงปู่พูดว่าศูนย์แรก ถ้าอยู่บ้านใหญ่มันหมายความว่าอะไรนะ เพราะเราเกิดมาก็ยากจนเหลือเกิน จะไม่ได้ไปอยู่บ้านใหญ่มันได้ยังไง สักครู่ก็ปิ๊งนึกออกอ๋อ ตอนปี2480น่ะศูนย์แรกนะ เราได้อยู่บ้านใหญ่จริงๆ เพราะหัดเป็นโจร นี่เนาะ นี่เนาะ หัดเป็นโจรท่านก็เล่าให้คุณลุงผู้ใหญ่ฟังเนาะ ตอนหัดเป็นโจรบอกโอ้ ต้องฝึกมีครูจรสอน เป็นระดับ professor นี่นะมือ จำชื่อไปได้นะ professor ท่านนั้นชื่ออะไรนะ ชักลืมไปแล้ว แต่ก็มาเรียนแล้วก็ครั้งแรก นอน ขึ้นไปปล้น ไป ขึ้นบันไดที่มันมีนอกชานนะ ก็ เดินเดินขึ้น โอ้ ไปติดเบ็ดนะ นึกออกไปจะเบ็ดที่เขาขวางบันได เบ็ดลาวอ่ะ <laughs> ต้องหามกลับมา <laughs> แต่ได้กำลังใจจาก อาจารย์ครูเนี่ย ครูโจร นี่นะแล้วก็หลายๆวิธีอะไรต่างๆจนกระทั่งจบหลักสูตร จบหลักสูตรก็ประชุมนี่นะ จะเรียกว่าบัณฑิตก็ไม่ใช่ <laughs> ผู้จบการศึกษาใหม่ นี่นะ จากโรงเรียนโจร แล้วท่านอธิการบดีโจรก็มาให้ โอวาทมีอยู่ประโยคหนึ่งนี่ ท่านคงจำแม่นถึงถ่ายทอดไปครูผู้ใหญ่ จำไว้นะ <laughs> ปล้นมั่งปล้นมีเนี่ยให้ปล้นปีละหน ถ้าปล้นชิบหายขายตนให้ปล้นทุกวัน ก็คงสักวันหนึ่งก็โดนเขาจับได้ นี่นะ โอ้มีคติพจน์ด้วยเนาะ โอ้โหอธิการ งานและโจรนี่นะ <laughs> เนี่ยปล้นมั่งปล้นมีให้ปล้นปีละหน ก็ยังเอาเถอะ ก็ยังพอมีสักส่วนหนึ่งเนาะ เขายังหาเราไม่ค่อยเจอเนี่ย แต่ปล้นจิบหอยขายตนก็ต้องปล้นมันทุกวันเลย <laughs> ต้องโดนสักวัน <laughs> เราติดคุกติดตารางพระหัสเป็นโจรคือ ลองปล้นเขาครั้งแรกก็โดนจับเข้าคุกเลย <laughs> ตอนโดนเบ็ดลาวเนี่ยยังนะจ๊ะ คือนี่นะยังไม่ได้ปล้นนะ ไปก็กำลังเรียนนะ มีพี่เลี้ยง พา <laughs> อ๋อสมัยก่อนนี่นะจะเอาใครเข้าขบวนการนี่นะ นี่เขานั่งเป็นกลุ่มเนี่ย แล้วก็จะมี ทีมงานที่จะปล้นนะ แต่ว่าอันนี้อย่าไป เลียนแบบนะ กลัวเอาเลยคืนนี้ไป ก็มีการแนะนำตัวกันนะในวงนะ บอกเนี่ย เขาจะร่วมปล้นด้วย นี่นะ บอกสหายโจร ถือว่าเป็นโจรผู้ใหญ่ นี่เนอะ อ๋อคนนี้เหรอ แล้วก็เอามือล้วงกระเป๋า หยิบปืนมา แชะแชะปล้นไปปล้นได้ หมายความถ้าไม่แชะก็ไปส่งเลย ส่งเข้าหลังวัดไม่ใช่เป็นสมภารนะ โน่น โอ้ยเรื่องเล่าเยอะแยะหมดเดี๋ยวถึงไหนแล้ว โดนจับเข้าคุกจึงได้ไปอยู่บ้านใหญ่หลังเบ้อเร่อจริงๆเพราะในคุกเป็นคนอยู่รวมกันเยอะแยะเลย <laughs> 80นะ2480แต่หลวงปู่ท่านไม่ได้บอกเราตรงๆ เพราะเราเคยเข้าคุก เพราะตอนนั้นเราอยู่ต่อหน้าสาธารณชน <laughs> ท่านกลัวเราจะเสียหน้า นี่เนาะ จากนั้นนี่เนาะ ก็เลยนึกทบทวนดู จริงฮะเป็นอย่างนั้น ก็เลยนึกอีกครั้งว่าส่วนศูนย์ที่สองนั้นล่ะ เมื่อกี้ศูนย์แรกนะ2480อีก10 ปีต่อมาดูญาณทัศนะของพระเดชคุณหลวงปู่เนาะ ขณะตอนหน้ารับแขก คนนี้ก็ส่งมาอะไรกันรับเขียน อะไรต่างๆที่อยาก กราบขอบารมีท่านนะ รับคุยนี่คำสองคำนำกันแล้วมาถึงเนี่ย อีกส่วนที่สองก็คืออีก10 ปีต่อมา คือในปีพุทธศักราช2490 2490หลังจากออกจากคุกมาแล้ว ก็ได้ไปประกอบสัมมาอาชีวะ นี่นะหลังจากที่ไปอยู่ โรงเรียนประจำนะ โรงเรียนจำศีลนะคือจำศีลไม่ได้ก็ยังไม่ได้ก็เลยต้องไปทบทวน นี่นะ <laughs> เขาเรียกเรือนจำเนาะ พอออกมาก็ได้ไปทำที่เผาปูนขาย แต่พอเผาไปเผามา ผงปูนมันเข้าไปกัดในคอเนี่ยท่านไหนก็ไม่ทราบ กัดจนเป็นแผล เลือดออก รักษายังไงก็ไม่หาย แถมล้มป่วยหนักจนเข้าขั้นโคม่า นี่เนาะ ทำให้พระลูกชายที่บวชอยู่วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นห่วงมาก จึงเขียนจดหมายมาบอกคาถาดีกับโยมพ่อว่า ให้ท่องสัมมาอรหังไปเรื่อยๆนี่นะจ๊ะ ซึ่งพอท่องไปท่องมาเนี่ยโอ้ อยู่ๆก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น คือ เจ้าของเรื่อง คือหลวงตานี่นะตอนนี้ยังไม่ได้บวช เห็นหลวงปู่วัดปากน้ำมายืนอยู่ตรงหัวนอน คือท่องไปท่องมาแล้วก็ เคลิ้มแล้วก็เห็นหลวงปู่ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งตอนที่เห็นนั้น ตัวท่านเองก็ไม่รู้จักว่า พระองค์ไหนหลวงปู่ไหนมายืนอยู่ตรงหัวนอนนี่เนอะ อีกทั้งไม่เคยเห็นหน้าพระเดชคุณหลวงปู่มาก่อนเลย แต่ก็อธิบายลักษณะไว้ชัดว่าเป็นพระภิกษุที่มีสง่าราศีดีมาก มีจุดเด่นคือท่านมีไฝขนาดใหญ่ เท่าเม็ดพุทราอยู่2 เม็ด นี่เนาะ ซึ่งท่านชอบจับเลยเนี่ย ซึ่งพอ พระคุณหลวงปู่มาเนี่ย ที่มาเห็นก็เพื่อจะมาบอก ที่มายืนอยู่ ตรงหัวเตียงนะจ๊ะ จำลักษณะท่านได้และที่ท่านมาเพื่อจะบอกว่า เอ็งเอาขมิ้นกินกันไปสิวะเดี๋ยวก็หาย เพราะว่ารักษาตั้งหลายวิธีไม่หาย จนกระทั่งสัมมาอรหังแล้วก็พระเดชคุณหลวงปู่เห็นหลวงปู่ มาอยู่ตรง หัวนอน ตามทันไหมจ๊ะแล้วท่านก็บอกว่าเอ็งเอาขมิ้นกินกันไปสิ กินกันไปสิวะเดี๋ยวก็หาย นี่เนาะ นี่ คล้ายๆขมิ้นกับปูนอย่างนั้นเลย แต่เนื่องจากสภาพร่างกายของเจ้าของเรื่องตอนนั้นมีสภาพรอแร เต็มทีนะจ๊ะ จึงทำให้หลังจากที่เห็นหลวงปู่แล้วเนี่ย กายละเอียดก็หลุดออกจากกายมนุษย์หยาบ นี่ หลุดออกมาเลยนะ ทันทีเลย โดยที่เจ้าของเรื่องก็ไม่รู้ตัว ซึ่งแต่ใช้ศัพท์ชาวบ้านคือวิญญาณหลุดออกจากร่าง หรือพูดได้สั้นง่ายกว่านั้นคือตายแล้ว <laughs> ตายนั่นเองนะจ๊ะ แต่ด้วยความที่เจ้าของเรื่องนะไม่รู้ว่าตัวเองตาย จึงคิดไปว่านี่ท่านเล่าให้ครูผู้ใหญ่ฟังเลยเอ๊ะทำไมเนาะ ท่องสัมมาอรหังนี่ดีจังเลย ร่างกายสบายสบาย ไม่เจ็บไม่ปวดทรมานร่างกาย เหมือนเก่าเลยเนาะ ดีจังเลย แถมยังมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นอีกด้วย คือลุกเดินออกมาจาก เตียงได้ด้วย ท่านก็เดินไปยิ้มไปนะ แล้วท่านก็เล่าถึงลักษณะของเตียงอะไร นอกชานยังไงนะจ๊ะ อีกทั้งยังลุกเดินออกมาถึงนอกชานบ้านได้ด้วย นี่จ้ะ คือตอนนั้นแทนที่ท่านจะคิดว่าตัวเองตายแล้ว แต่กลับมี positive thinking ว้าว คือคิดบวก นี่เนาะ ถึงขั้นว่า โอ้สัมมาอรหังนี่ดีจังเลยเนาะ นี่ เดินได้หายป่วยได้ ก็เลยรีบท่องสัมมาอรหังใหญ่เลยอเลิศ ท่องไปก็เดินไป เดินไปก็ท่องไป ท่องไปก็ทึ่งไป นี่นะ เพราะสามารถเดินได้เหนือพื้น ถ้าอะไรคุณไม่อยากฟังว่าโอ้นี่เราเหาะได้นะ สามารถเดินไปในอากาศได้เหมือนมีอากาศเป็นแผ่นดิน นี่เนาะโอ้ เรานี่ ราวกับเป็นซูเปอร์แมนนี่เนาะ หรือภาษา ประเทศเพื่อนบ้าน บักอึดถลาลมอ้าวนี่ <laughs> โอ้โหปลื้มมากเดินไปทึ่งไปเดี๋ยว โอ้โหเนี่ย <laughs> เอ๊ะทำไมเราเหาะได้เพราะเดินเลยจากนอกฌานมันไม่ลง ตามที่ท่านเล่าให้ฟังเนี่ยโอ้ นี่คอยเป็นบักอึทลาลมแล้วเด้อ นี่เนาะ ก็เลย alert เนี่ยดีใจ คิดว่าดีจังนี่ สัมมาอรหังนี่ทำให้เหาะได้ด้วย จากนั้นนี่เจ้าของเรื่องก็เดินแบบเหาะๆลอยๆไปเรื่อยๆ ท่านบอกมันลงมาเดินบนพื้นดินไม่ได้ ตามที่ท่านเล่าให้คุณผู้ใหญ่ฟัง มันลงมาไม่ได้ก็เลยเดินไปบนอากาศอย่างนั้น แต่ว่ามันไปได้สูงแค่ระดับ นอกชานนอกชานก็สูงจากพื้นสักประมาณเท่าไหร่เลยจ๊ะ ที่คนลอดไป จะประมาณแถวๆนั้นเนาะ จะขึ้นไปกว่านั้นก็ไม่ได้ลงก็ไม่ได้ แต่บอกแปลกมันเดินไปบนอากาศเนี่ย เดินไปด้วยความเบิกบานกระทั่งไปเจอคนที่รู้จักสองคน คนแรกเดินอยู่ข้างหน้า ส่วนคนที่สองเดินอยู่ข้างหลัง อยู่ห่างกันแค่2 เมตร ก็เลยคิดในใจว่าอยากจะไปบอกเขาว่าเรานี่เจอคาถา เด็ดเข้าแล้ว ถ้าท่องสัมมาอรหังได้จะเหาะได้ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าตัวเองตาย นี่ก็เหาะได้ เพราะอยากจะให้เขาเหาะได้เหมือนตัวท่านเอง นี่นะจ๊ะ แต่ทันทีที่เจ้าของเรื่องตะโกนเรียกทั้งสองคนนั่นเอง ทั้งๆที่รู้จักกันกลับไม่มีใครโต้ตอบหรือเหมือนกับไม่ได้ยินนั่น เรียกงั้นนะจ๊ะ ไม่หันมามองเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เลยทำให้ ท่านเกิดอาการไม่พอใจว่า ทำไมจะบอกของดีเนี่ยทำเป็นไม่ได้ยิน นี่เนาะ แล้วทำไมไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรกันมาบ้างเลย แต่เนื่องจากกระดาษหมดพอดี ก็มันหมดอ่ะ หมดแล้ว ถ้าหากอยากจะรู้ว่าการเรียกเจ้าของเรื่องจะทำอย่างไร ต่อไป และเรื่องราวโสนปริศนาจะเข้มข้นกันขนาดไหนก็ต้องติดตามตอนต่อไป